มาติดตามเช็คพลังงานกันแบบกระชั้นชิดกับพ่อหมอนะครับ วันนี้พ่อหมอเข้ามาในป่านะ วันนี้จะจับไพ่หนึ่งใบ ยิ่งเงียบ ยิ่งทรงพลัง ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมอ้าวไปกันเลยครับ มาเลยหนึ่งใบ โอ้ หกดาบ Six of Swords ไพ่แห่งการเดินทางก้าวออกจากความวุ่นวายเข้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่เงียบสงบ เหมือนในป่าที่เงียบสงบนี้ สะท้อนให้คุณรู้ว่าพลังชีวิตแท้จริงเกิดขึ้นในความเงียบภายใน ทุกก้าวของคุณกำลังพาคุณไปสู่แสงสว่างใหม่ นี่คือพลังของการเปลี่ยนผ่านไพ่ปลุกพลังชีวิต ทุกการเปลี่ยนแปลงอาจเริ่มจากความเจ็บปวด แต่ปลายทางคือความสงบและความงดงามก้าวไปเถิด พลังชีวิตใหม่กำลังรอคุณอยู่ เมื่อกายเบาใจเบาจิตจึงพุ่งทะยานสู่เส้นทางใหม่ ความเงียบภายในคือพลังที่แท้จริง เมื่อคุณเข้าสู่สมดุลกายใจจิต ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาจะพรั่งพร้อมเข้ามาหาเอง